MP Variety สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่อง Reset ลูปย้อนชะตาใน อี พี ที่ เก้าถึงสิบสอง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ตำรวจสรุปเหตุระเบิดที่ป้ายรถเมล์ถนนเยียงเจียนตะวันออกว่าเกิดจากฝีมือมนุษย์ พระเอกกับนางเอกตกเป็นผู้ต้องสงสัยที่ต้องตามตัว รวมถึงตามสืบประวัติของเจียวเซี่ยงหลงด้วย ทั้งสองเดินไปจนถึงเขตชุมชนที่มีห้องพักหนาแน่นและไม่มีกล้องวงจรปิด เจียงเฟิงมาถึงโรงรถที่พักสุดท้ายของเจียวเซี่ยงหลงเพื่อสอบถามเฒ่าแก่เกี่ยวกับตัวเขา พระเอกยังคงช็อกที่ตัวเองฆ่าคนตาย บอกผมยอมโดนระเบิดตายดีกว่าฆ่าคน นางเอกทั้งปลอบและให้กำลังใจว่าตอนนี้ไม่มีเวลาแล้ว ต้องหนีตำรวจก่อน เจียงเฟิงสืบได้ความว่าเจียวเซี่ยงหลงเป็นคนดี ตอนนี้ตกงานและหางานทำทั้งวัน และคุยกับเพื่อนว่าถ้าทำความดีจะได้รางวัลสองหมื่น ไม่นานโรงรถก็เกิดระเบิดไฟลุกไหม้ คนอื่นวิ่งหนีแต่เจียวเซี่ยงหลงกลับเข้าไป เพราะอยากได้เงินรางวัล ตำรวจสอบถามสาเหตุ พบว่าผู้หญิงที่ขึ้นรถป้ายเดียวกับเจียวเซี่ยงหลง ที่ชื่อว่าเถาอิ่งหง เป็นคนทำโรงรถระเบิดจนไฟไหม้ ทำให้มีการมาตรวจอัคคีภัยที่นี่ พระเอกและนางเอกที่กำลังหลบตำรวจมาถึงมุมตึกแห่งหนึ่ง จู่ๆพระเอกก็ตัดสินใจผละหนีไปคนเดียว เพราะไม่อยากให้นางเอกต้องมาเดือดร้อนด้วย ขณะที่ตำรวจก็ตามสัญญาณโทรศัพท์มือถือมาติดๆ แล้วก็พบว่าทั้งสองกำลังเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว นางเอกกับพระเอกหลบขึ้นรถบรรทุก รูปปั้นงานศิลปะคันหนึ่งเคลื่อนที่ห่างออกไป ขณะอยู่บนรถ พระเอกต่อว่านางเอกว่าตามเขามาทำไม ตอนนี้ทุกคนคิดว่าเขาคือฆาตกรฆ่าคนตาย ตำรวจต้องตามมาจับเขาได้แน่ๆ อีกทั้งเขายังมีความรู้สึกผิดจากการฆ่าคน ที่ยังไงก็ลบออกไปไม่ได้ แม้ว่าจะวนลูปในครั้งหน้าก็ตาม เขาไม่ต้องการให้เธอต้องมาโดนจับไปด้วย แต่จู่ๆนางเอกก็โยนโทรศัพท์ทิ้งไปจากรถ แล้วพูดว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะเผชิญมันพร้อมกับนาย รถบรรทุกพาทั้งสองคนมาอยู่ที่เมืองการ์ตูนที่เคยมากับหลูตี ขณะที่กำลังปีนลงจากรถ คนขับก็ลงมาเจอพวกเขาพอดี ทั้งสองไม่พูดพร่ำทำเพลง รีบเดินจ้ำอ้าวเข้าไปในงานเทศกาลอนิเมะในฤดูใบไม้ผลิที่มีผู้คนเดินกันขวักไขว่พวกเขาเข้าไปที่ห้องพักของหลูตีเพื่อที่จะทำแผล แต่ในห้องหลูตีไม่มียา เขากลัวเธอจะเป็นอันตราย จึงห้ามไม่ให้เธอออกไปร้านขายยาข้างนอก แต่เธอกลัวเขาจะติดเชื้อ จึงใส่วิกผมเพื่อพรางตัว ว่าเป็นผู้ที่มาร่วมงานอนิเมะ ออกไปซื้อยาและอุปกรณ์ทำแผลด้วยเหรียญในกระปุกของหลูตี ตำรวจไม่สามารถตามจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือได้อีก จึงกลับไปตรวจดูกล้องวงจรปิด และเจอรถบรรทุกต้องสงสัย จึงไปสอบถามและทราบว่าทั้งสองคนหนีไปในเมืองการ์ตูน ตำรวจตามมาค้นจนถึงที่พักของหลูตีก็ไม่เจอใครอีก เพราะสองคนไหวตัวทัน ขึ้นไปทำแผลและหลบตำรวจบนดาดฟ้า ระหว่างนั้นพระเอกใช้แท็บเล็ตของหลูตีเพื่อหาข่าว แล้วก็ต้องพบว่ามีชาวเน็ตจำนวนมาก วิจารณ์ว่าที่เขาก่อเหตุ เพราะชอบใช้ความรุนแรงจากการเป็นนักออกแบบเกม เขารู้สึกไม่พอใจ ลุกออกไปแล้วบอกให้เธอไปรอเขาที่โหมด standby ที่สถานีตำรวจ ญาติผู้เสียชีวิตกำลังให้ปากคำด้วยความเศร้าโศก พ่อของหลูตีโวยวายว่าจะไปหาลูก เขายังไม่ตาย เพราะพบว่าแท็บเล็ตของหลูตีที่เชื่อมต่อเข้ากับโทรศัพท์ของพ่อมีการเคลื่อนไหวตลอด ทำให้ตำรวจตามสัญญาณแท็บเล็ตไป ทางด้านพระเอกกำลังพานางเอกไปบ้านเพื่อนของเขาที่เป็นหุ้นส่วนพัฒนาเกม เพื่อขอให้ลบเกม ลบข้อมูลเกี่ยวกับเขา แล้วยอมที่จะให้สตูดิโอตัดเขาทิ้ง เพื่อรักษาบริษัทไว้ เพื่อนบอกให้เขาไปมอบตัวเพื่อเคลียร์ตัวเอง เมื่อตำรวจตามสัญญามาถึงบ้านกลับพบแต่แท็บเล็ต ทั้งสองมานั่งริมหาด พระเอกตัดสินใจจะไปมอบตัว แต่จะรอให้นางเอกหลับไปก่อน เขาเข้าไปสู่โหมด standby ที่มีแต่ภาพหลอนบนรถเมล์ ในลูปใหม่ นางเอกตื่นมาก่อน แล้วปลุกเขาอยู่นานกว่าจะตื่น ครั้งนี้เขาเหนื่อยมาก แต่ก็คิดวิธีที่จะหาทางออกจากเหตุการณ์นี้ โดยการทำให้ผู้โดยสารทุกคนลงจากรถที่ป้ายถัดไปให้ได้ พวกเขาแสร้งเป็นตำรวจที่ปลอมเป็นนักกิจกรรม เชิญชวนให้คนลงรถเมล์เพื่อร่วมกิจกรรม โดยโชว์โทรศัพท์ที่มีข้อความเตือนเรื่องระเบิด ที่อยู่ที่เท้าของหญิงชุดเทาให้ทุกคนดู มีทั้งคนที่เชื่อและไม่เชื่อ เมื่อถึงป้ายที่หลูตีกำลังจะขึ้นมา นางเอกพยายามชวนให้หลูตีอยู่ทำกิจกรรมก่อน และผู้โดยสารที่เชื่อข้อความนี้ก็กลูกันลงจากรถจนวุ่นวาย ทำให้มือระเบิดดึงสลักระเบิด รถเมล์ระเบิดทันที ทั้งสองวนมาลูปใหม่ และทบทวนแผนที่ล้มเหลวว่า หากหญิงมือวางระเบิดเห็นสิ่งผิดปกติเพียงนิดเดียวจะลงมือทันที นางเอกจึงเปลี่ยนแผนใหม่ ใช้วิธีหาแนวร่วมเพื่อยับยั้งไม่ให้หญิงมือระเบิดชักมีดออกมาทำร้าย พวกเขาใช้วิธีให้ทุกคนอ่านข้อความบนมือถือ ถึงแผนการควบคุมตัวมือระเบิด เพื่อแย่งระเบิดมา และโยนทิ้งทะเลในช่วงที่รถกำลังแล่นอยู่บนสะพาน เจียวเซี่ยงหลงตกลงจะช่วย พอถึงป้ายที่หลูตีกำลังขึ้นมา พระเอกกระซิบบอกว่าเขาเป็นตำรวจ และเอ่ยรหัสลับ หลูตีทาสแมวผู้พิชิตโรคหอบกับเขา แล้วยื่นแผนในโทรศัพท์ให้หลูตีอ่าน เขาสงสัยว่ากำลังจะทำอะไร และไม่เชื่อว่าพระเอกเป็นตำรวจ พระเอกบอกข้อมูลส่วนตัวที่หลูตีเป็นหอบแต่ก็ชอบแมว แอบเช่าห้องอยู่ในเมืองการ์ตูนเลี้ยงแมวห้าตัว รหัสเข้าห้องคือเลขหกหกตัว และในกระเป๋านี้มีแมว เขาอึ้งไปและก็ไม่เชื่ออยู่ดีว่าพระเอกเป็นตำรวจ แต่สุดท้ายเขายอมช่วย เพราะพระเอกรู้ชื่อและความลับที่เขาซ่อนไว้ จากนั้นพวกเขาก็เตรียมแผนกัน พอถึงแยกไฟแดง นางเอกค่อยๆเดินไปที่คนขับ และกระซิบเล่าว่าบนรถมีผู้หญิงบ้าคนหนึ่ง ที่เท้าเธอมีระเบิด ทุกคนบนรถรู้เรื่องหมดแล้ว อีกสักพักตำรวจจะมาควบคุมตัวเธอไว้ พอถึงสะพานพวกเขาจะลงมือ ให้คนขับจอดรถบนสะพาน เพื่อให้ตำรวจโยนระเบิดทิ้งลงน้ำ คนขับตกใจและหันไปมอง นางเอกเตือนว่าอย่าตื่นตกใจ ให้ทำตามที่บอกก็พอแล้ว เมื่อถึงกลางสะพาน พระเอกเจียวเซี่ยงหลงและหลูตี เข้าไปล็อกตัวหญิงมือระเบิดเพื่อแย่งมีดออกมา จู่ๆเธอก็ร้องเรียกชื่อคนขับ หวังซิ่งเต๋อนายจะทำอะไร จะแจ้งตำรวจใช่ไหม ไอ้ขี้ขลาด นางเอกตกใจหันไปมองคนขับ และบอกให้เขาจอดรถ เขาจอดรถขวางถนนกระทันหัน แต่ก็ไม่ยอมเปิดประตู พระเอกหยิบค้อนมาทุบกระจก แล้วกระโดดออกไปนอกรถ ขณะที่นางเอกกำลังส่งต่อระเบิดให้พระเอกที่อยู่ข้างนอก เสียงเรียกเข้าก็ดังขึ้น ยังไม่ทันจะเขวี้ยงระเบิดลงน้ำ ระเบิดก็ทำงาน รถเมล์ระเบิดอยู่กลางสะพานนั้น ในลูปใหม่ นางเอกตื่นมาพร้อมความตื่นเต้น นึกย้อนไปในช่วงแรกที่ขึ้นรถเมล์แล้วรู้จักกับคนขับคนนี้ เพราะเขาเคยช่วยเธอให้ได้กระเป๋าตังค์ที่ทำหายบนรถเมล์ซึ่งในนั้นมีบัตรเข้าสอบ วันถัดมาเธอซื้อถุงมือให้คนขับเป็นการขอบคุณ แต่เขาไม่ได้รับไว้ ทั้งสองคุยกัน คนขับบอกว่าลูกสาวของเขาก็เรียนที่เดียวกับเธอ นางเอกถามถึงคณะและชั้นปี คนขับบอกว่าลูกสาวเขาทำงานแล้ว ภาพตัดมาในลูปนางเอก เดินมาถามคนขับว่าทำไมถึงทำแบบนี้ เขาไม่น่าใช่คนที่จะทำแบบนี้ได้ หรือว่ามีปัญหาอะไร ถูกผู้หญิงคนนั้นบังคับให้ทำหรือเปล่า หญิงมือระเบิดคาดคั้นถามว่านางเอกเป็นใคร และหวังซิงเต๋อกำลังจะทำอะไร จากนั้นก็ดึงสลักระเบิด ในลูปใหม่ครั้งที่เท่าไหร่แอดมินก็จำไม่ได้แล้ว รถเมล์จอดป้ายกังอู้ซินชุน ที่เจียวเซี่ยงหลงและหญิงมือระเบิดเถาอิ่งหงกำลังขึ้นรถ ภาพย้อนไปที่บริษัทรถเมล์นักข่าวมารอสัมภาษณ์หวังซิงเต๋อเรื่องที่เขาเก็บเงินสามหมื่นได้แล้วส่งคืนเจ้าของ แต่เขาไม่ยอมมาให้สัมภาษณ์ จนผู้จัดการต้องสัมภาษณ์และถ่ายรูปแทน ในลูปปัจจุบันนางเอกตื่นขึ้นแล้ว แต่พระเอกยังไม่ตื่น ในลูปหลังๆ เขาติดอยู่ในโหมด standby นานขึ้น นางเอกบอกว่าเธอรู้จักคนขับมานาน และรู้สึกเสียใจที่เขาทำแบบนี้ พระเอกแย้งว่าเคยช่วยเหลือแค่ครั้งเดียว จะมาตัดสินว่าเขาเป็นคนดีไม่ได้ จากนั้นก็เสนอว่าให้ลงรถที่ป้ายหน้า หาเวลาปรึกษากันก่อน เมื่อลงรถแล้วทั้งสองวิเคราะห์ว่าที่ทำไม่สำเร็จหลายครั้ง ก็เพราะไม่รู้ว่าคนขับมีส่วนร่วมด้วยนี่เอง พระเอกสรุปไม่ว่าจะสาเหตุอะไรของคนขับรถที่ทำให้เขาต้องทำแบบนั้น ก็ไม่ควรแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ ในมุมนางเอก คนขับรถเป็นคนดี เพราะเคยช่วยเหลือเธอไว้ แต่ว่าคนอื่นๆบนรถที่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ทำไมต้องมาตายด้วย เราต้องหยุดระเบิด ไม่ใช่มาหาข้ออ้างให้เขา ทั้งสองคนปลอมตัวเป็นนักศึกษา มาขอข้อมูลเพื่อสัมภาษณ์คนขับรถเมล์สาย สี่สิบห้า ที่บริษัทรถ จนรู้ว่าหวังซิ่งเต๋อเคยขับรถบรรทุกมาก่อน ออกจากงานมาขับรถเมล์เพราะต้องการมีเวลาให้ภรรยา แต่ทำไมถึงอยู่หอพักคนงาน ทำให้เขาไปสืบต่อที่นั่น เจอรูมเมทของหวังซิ่งเต๋อพอดี พระเอกแกล้งบอกว่าเป็นหลานชายจะมาเอาทะเบียนบ้าน รูมเมทหวังซิ่งเต๋อคิดว่าทั้งสองเป็นแฟนกัน นางเอกจึงตามน้ำ โดยการแต่งเรื่องว่าพระเอกจะพาเธอไปรู้จักบ้านญาติ และสอบถามถึงสภาพครอบครัว ภรรยาหวังซิ่งเต๋อเป็นคนมีปัญหา และดูเหมือนจะไปไม่รอด น่าจะหย่ากันไปนานแล้ว ข้อมูลที่ทั้งสองได้มา คือหญิงบนรถคันนั้นน่าจะเป็นภรรยาของหวังซิ่งเต๋อ และเวลาระเบิดคือบ่ายโมงสี่สิบห้า แต่ไม่รู้ว่าแรงจูงใจคืออะไร จะสืบเองก็ยาก ดังนั้นพวกเขาจึงไปให้รายละเอียดเกี่ยวกับรถเมล์ก่อนระเบิดกับตำรวจ พระเอกเล่าว่าทีแรกตั้งใจจะนั่งรถเข้าเมือง แต่ต้องลงก่อน เพราะผู้หญิงที่ขึ้นรถจากป้ายกังอูซินชุน ดึงมีดออกมาและพึมพำว่าจะระเบิดให้ตายทั้งหมด เวลาบ่ายโมงสี่สิบห้าต้องตายไปพร้อมกัน อีกทั้งยังให้รายละเอียดเกี่ยวกับหม้อในถุงสีแดงและคนขับ ซึ่งจงใจให้ตำรวจสงสัยเพื่อให้เขาอยู่ต่อ นั่นจะทำให้ทั้งสองได้รายละเอียดที่มากขึ้น ตำรวจจ้างให้พระเอกวาดแผนผังที่นั่งบนรถเมล์ เขาให้รายละเอียดได้หมดจด จนตำรวจสงสัยยิ่งขึ้น เขาจึงลองให้พระเอกวาดแผนที่ในสถานีตำรวจ ทำไมเขาจะจำไม่ได้ล่ะ ลูปก่อนหน้ามาสถานีนี้ไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ระหว่างนั้นตำรวจได้ข้อมูลยืนยันว่าเถาอิ่งหงกับหวังซิ่งเต๋อเป็นสามีภรรยากัน หวังซิ่งเต๋อเคยเป็นหัวหน้าขนส่งโรงงาน มีประสบการณ์ควบคุมยานพาหนะหนักที่เมืองอื่น เป็นคนงานตัวอย่าง ส่วนเถาอิ่งหงทำงานเป็น คิว ซี โรงงานสารเคมี ก่อนหน้านั้นเป็นครูสอนเคมี เมื่อหวังซิ่งเต๋อเข้าทำงาน ก็ยื่นขอเป็นคนขับรถสาย สี่สิบห้า และปฏิเสธการเลื่อนตำแหน่ง จะขอขับสายนี้ไปจนเกษียณ ส่วนเถาอิ่งหงอยู่แผนก คิว ซี มีหน้าที่หลักส่งวิเคราะห์และจัดการผลิตภัณฑ์ที่บกพร่อง ช่วงที่ทำงานจะอยู่ โอ ที เป็นประจำ ตำรวจสงสัยว่าเถาอิ่งหงแอบนำวัตถุดิบมาทำระเบิด และหวังซิ่งเต๋อชำนาญเส้นทาง คาดว่าทั้งคู่คงวางแผนร่วมกันมานานแล้ว ตำรวจสืบคนที่เกี่ยวข้องกับหวังซิ่งเต๋อและเถาอิงหง ทุกที่นั้นพบพระเอกและนางเอก ทำให้ตำรวจจางสงสัยเป้าหมายของทั้งสองคนว่าคืออะไร ดังนั้นจึงขอกักตัวทั้งสองคน และขอริบมือถือไว้ก่อน พระเอกส่งโทรศัพท์ที่เก็บมาได้จากห้องหวังซิ่งเต๋อให้ตำรวจไปด้วย นางเอกกระตือรือร้นที่จะถามจางเฉิงว่าตำรวจได้เบาะแสของมือระเบิดหรือเปล่า ว่าทำงานที่โรงงานเคมี และมีความเป็นไปได้ว่าเธอทำระเบิดเอง จางเฉิงรู้สึกว่าพยานสองคนนี้พยายามสืบหาแรงจูงใจในการก่อเหตุของคนร้าย จึงยืนยันข้อมูลการสืบสวนของตำรวจให้ทั้งสองคนทราบด้วย ทั้งสองคนจึงย้ำถึงเรื่องหม้อแรงดัน และเวลาบ่ายโมงสี่สิบห้า พระเอกสารภาพว่าได้เอามือถือเครื่องหนึ่งมาจากห้องหวังซิงเต๋อ ซึ่งมีที่ห้อยตุ้งติ้งแบบของเด็กผู้หญิง ดูแล้วไม่น่าจะเป็นของเขา นางเอกจึงถามว่าพวกเขามีลูกกันหรือเปล่า มือถือนี้อาจจะเป็นของลูกเขาก็ได้ ตำรวจจึงหาข้อมูล พบว่าเขามีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน ชื่อหวังเหมิงเหมิง ตายไปห้าปีแล้ว นางเอกคุยกับพระเอกว่าหวังซิงเต๋อเคยบอกว่ามีลูกสาวทำงานแล้ว ทำไมเขาต้องโกหก ตำรวจเช็คซิมการ์ดโทรศัพท์หวังเหมิงเหมิง พบว่าใช้งานครั้งสุดท้ายเมื่อห้าปีก่อน เวลาบ่ายโมงสี่สิบห้า ที่สะพานข้ามแม่น้ำเจียหลิน เป็นวันเดียวกันกับที่เธอเสียชีวิต จากอุบัติเหตุเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ตำรวจคุยกันว่าคดีนี้ได้สองคนนี้ช่วยให้ข้อมูลที่ถูกต้อง เชื่อมโยงกันอย่างเหมาะเจาะ ทำให้ไขคดีได้โดยใช้เวลาไม่ถึง แปด ชั่วโมง นางเอกพูดว่าถ้าแรงจูงใจในการก่อเหตุคือลูกสาวพวกเขา ก็เปลี่ยนแปลงความจริงไม่ได้ว่าลูกสาวเขาตายไปแล้ว แล้วจะโน้มน้าวให้เขาล้มเลิกวางระเบิดนี้ได้ยังไง จางเฉิงบอกว่าถึงรู้แรงจูงใจก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เพราะเหตุเกิดไปแล้ว แต่เธอยังกระตือรือร้นที่จะถามต่อว่าถ้าสมมุติเหตุการณ์ยังไม่เกิด เธอจะมีวิธีแก้ไขเรื่องนี้ได้ยังไง จนทะเลาะกับพระเอกที่เหนื่อยหน่าย และปลอบโยนว่าเราแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว จางเฉิงจึงบอกว่าตำรวจจะไม่หยุดรถตรงๆ เพราะคนร้ายจะรู้ตัว จะให้รถจอดป้ายถัดไป แล้วปลอมตัวเป็นผู้โดยสารขึ้นรถ หาโอกาสควบคุมตัวคนร้ายแล้วทำลายระเบิด เธอถามต่อว่าถ้าระยะเวลาแค่ห้านาทีตำรวจจะมาทันไหม จางเฉิงบอกว่าเวลาสั้นไป แต่ถ้ามีการยื้อเวลาให้นานขึ้นอาจจะพอมีหวัง นางเอกถามสาเหตุการตายของหวังเหมิงเหมิง จางเฉิงบอกว่าเธอตายเพราะอุบัติเหตุรถยนต์ เนื่องจากเธอลงรถระหว่างทางบนสะพานเจียหลิงกระทันหัน นางเอกถามจางเฉิงต่อว่าถ้าวันหนึ่งมีคนส่งข้อความว่ารถเมล์มีระเบิด คุณจะส่งกำลังตำรวจมาช่วยไหม เขาตอบว่าส่ง แต่ถ้าเป็นข้อความก่อกวน เขาจะลากตัวคนทำมาลงโทษ แต่เขาไม่เสี่ยงที่จะไม่เชื่อ เพราะหากเป็นจริง นั่นคือชีวิตของคนหมู่มาก สุดท้ายพระเอกขอเบอร์จางเฉิงเอาไว้ ในลูปถัดมา พระเอกตื่นขึ้นมาพร้อมเลือดกำเดาที่จมูก ยิ่งเวลาไม่เร็วขึ้น ทุกครั้งเขาจะเหนื่อยมากขึ้น เขาถ่ายรูปเถาอิ่งหงและส่งข้อความ พร้อมรายละเอียดทุกอย่างไปให้จางเฉิง ตำรวจรีบนำกำลังออกจากสถานี เปิดไซเรนไปตลอดทาง นางเอกเริ่มแผนโรคจิตเหมือนเดิม เพื่อให้คนขับจอดรถให้เธอลง นางเอกเรียกให้พระเอกลงไปด้วยกัน แต่พระเอกแกล้งทำแฟลชไดรฟ์หายและกล่าวหาว่านางเอกเอาไป ทะเลาะกันอยู่สักพัก จนคนขับรถปิดประตูแล้วเคลื่อนรถต่อ ตำรวจวางกำลังที่ป้ายถนนเยียงเจียงตะวันออก คนขับมองก็รู้ว่าผิดปกติจึงไม่จอดป้าย ตำรวจจึงเปิดไซเรนแล้วขับตามไป พร้อมกับติดต่อกับพระเอก ให้พยายามควบคุมสถานการณ์บนรถ เถาอิ่งหงยกมีดมาขู่คนบนรถไม่ให้ขยับ พระเอกลงมือคุมตัวเธอ นางเอกเข้ามาช่วยก็เอาไม่อยู่ จนต้องให้เจียวเซี่ยงหลงมาช่วย และทุกคนก็กรูเข้ามาจับตัวเถาอิ่งหง แต่เธอก็ตะโกนให้ขับต่อไป บนสะพานเหมิงเหมิงรอเราอยู่ พระเอกกับนางเอกเกลี้ยกล่อมให้คนขับไปร้องเรียนให้ตำรวจสืบคดีนี้ใหม่ แต่กลายเป็นกระตุ้นให้หวังซิ่งเต๋อขับต่อไปอย่างไม่ลังเล บนสะพานมีรถตำรวจขวางอยู่ และเรียกให้คนขับหยุดรถ หวังซิ่งเต๋อขับชนรถตำรวจและถอยหลังจะไปต่อ ตำรวจเอารถมายันไว้ จางเฉิงวิ่งมาที่รถ พระเอกทุบกระจกรถแล้วนำระเบิดออกจากรถมา ส่งต่อให้จางเฉิงนำระเบิดเขวี้ยงลงแม่น้ำ แต่ระเบิดยังไม่พ้นตัวก็เกิดระเบิดขึ้น จนจางเฉิงบาดเจ็บล้มลง ขอจบ อี พี ที่ เก้าถึงสิบสอง เพียงเท่านี้ ติดตาม Reset ลูปย้อนชะตาตอนจบในคลิปหน้า ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ